โอละครับสวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับมาอยู่กับผมแบงค์กับเกม เอ็น เอฟ ที Crypto Car แล้วก็ CryptoPlanes กันนะครับ วันนี้เรามาทั้งสองเกมเลยนะครับ เดี๋ยว Crypto Car ผมอัปเดตคร่าวๆให้ก่อนละกันนะ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อนๆลงทุน คิดวิเคราะห์แยกแยะไตร่ตรอง ตอนนี้ Crypto Car นะครับ list ในเรื่องของตัวเหรียญเข้า Gate ไอ โอ เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะอัปเดตมีแค่นี้เออแล้วอีกเรื่องนึงตัวแอปมือถือยังไม่มีข่าวสารอะไรทั้งสิ้นโอเค ต่อไปจะเป็น CryptoPlanes นะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการสุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับเออผมเอ่อตอนแรกว่าจะทำคลิปสุ่มตอนเที่ยงคืนเมื่อวาน แต่ก็เลยว่าสุ่มเลยดีกว่านะครับอาจดวงอาจจะอยู่ตอนเช้า ผมก็เลยทำการสุ่มมานะครับเออได้คลาสสิกนะครับได้กากที่สุดเลย โคตรเกลือนะครับถ้าพูดถึงจริงๆเออแล้วทีนี้เออเมื่อผมสุ่มออกมาแล้วนะครับ ก็ได้ทำการเล่นนะครับ ทั้งหมด แปด ครั้งนั่นเองนะก็สี่รอบนะครับเออแล้วก็เติมน้ำมันไปหนึ่งรอบ ก็อีกสี่รอบมันก็เลยได้ reward วันนี้นะครับสี่ สี่สิบสอง สี่เพนนะ ก็จะได้ถอน reward ตอนเออสี่สิบสองเนี่ยวันเสาร์นะครับ แต่จริงๆมันควรที่จะเก็บ สองร้อยห้าสิบ ก็ผมก็เลยต้องวางแผนสำหรับเกม C Pen ใหม่นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอัปเดต C Pen นะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ตอนนี้ในกลุ่มของคนไทยก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับเพื่อนๆอ่า C Pen อยู่ไหนอยู่นี่อ่ะไม่ใช่อันนี้กลุ่มของคนไทย บางทีก็หายากครับ กลุ่มมันเยอะเกิน <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ก็ตัวของ C Pen นะครับ มีประกาศมาเมื่อวานจริงๆวันที่ สิบห้า ผมจะทำคลิปนะครับ จะทำคลิปแล้วล่ะ แต่มันยังมันยังสุ่มกล่องไม่ได้นะครับเออวันที่ สิบห้า นะครับ จะมีเอ่อเอาเป็นหัวข้อเลยนะ อันแรกนะครับ เมื่อเพื่อนๆเปิดกล่องออกมา จะทำการขายเครื่องบินนะครับ ได้ภายใน ยี่สิบ วันนะ แปลว่าแปลว่า ยี่สิบ วันอ่ะ เพื่อนๆจะขายเครื่องบินได้ประมาณนั้นนะครับ แตกต่างกับรถนะครับ รถ สิบห้า วันขายได้นะครับ เออ แต่เครื่องบิน ยี่สิบ วันประมาณนี้ ในเรื่องของตัว tax นะครับ เท่ากันเลย สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็กลับเข้าในเรื่องของ Reward Pool นะครับ ที่เพื่อนๆสงสัยกันมากว่า เฮ้ย Pool เนี่ยมันมีหมดไหม หรือว่ามันมีอะไรไหม เออ ก็ไอ้ตรงที่เราเสียภาษีแหละ มันกลับเข้าไป pool ใหม่นะครับ เออ มันกลับเข้าไป pool เราถอนปุ๊บ มันก็กลับเข้าไป pool ไปเติมใน pool วันหนึ่งมีคนถอน G Time Section ก็ตามนั้นเลยโอเค ต่อไปนะครับ หัวข้อที่สาม ก็จะบอกว่าในเรื่องของตัว ไอ ดี นะครับ หรือว่า Account เนี่ย เรามีทั้งหมดได้ ห้า ลำนะครับ หรือว่า ห้า แพลน เนี่ย ก็เพื่อนๆที่จะทำ ไอ ดี เพิ่มก็น่าสนใจนะครับ เออ ผมว่า หนึ่ง ไอ ดี ห้า แพลน เนี่ยเหมาะมากเลย ส่วนตัวผมชอบนะ แล้วก็จะทำให้ผมขยาย ไอ ดี เพิ่มได้ด้วย แต่ผมขี้เกียจอาจจะในหมวดของ พี วี ซี หรือว่า พี วี พี มาในการที่เรามีหลาย ไอ ดี อ่ะ มันอาจจะรู้สึกลำบากนะครับ ไอ้ตรงนี้เพื่อนๆก็ลองคำนวณดูนะ ส่วนตัวผมน่าจะเออเอา ไอ ดี นี้ สามสิบ ลำที่ผมตั้งไว้นะครับ แต่จริงๆที่ผมสามารถซื้อเครื่องบินได้นะครับ สองสาม วันอาจจะได้เครื่องบินอยู่หนึ่งลำ แต่ตอนนี้ผมลองคำนวณแล้วนะครับ ก็จะเอากำไรจากเกมอื่น เออมาซื้อเครื่องบินก็ตกตกสองวันต่อหนึ่งลำนั่นเอง เออถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นผมอัปเดต เอ่อ Crypto Car หรือว่า CryptoPlanes เยอะ เอออันนี้ก็ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนเบื่อหรือเปล่านะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้ามันมีเกมที่ดีอยู่แล้วนะครับ หรือว่าความเสี่ยงที่มันเออไม่สูงเท่ากับเกมต้นน้ำนะครับ ผมก็ยอมที่จะอยู่เกมเก่าดีกว่านะครับ ถ้าเกมใหม่ๆ รู้แล้วเราไม่รู้ทิศทางมันเจอ ยู ไอ หรือว่าเจอหน้าเว็บที่แม่งแบบแปลกๆนะครับ เหมือนจะพร้อมที่จะพุ่งสูงลงลงต่ำอะไรอย่างนี้ ผมก็ไม่อยากจะเสี่ยงแบบนั้น แล้วก็ไม่อยากพาเพื่อนๆไปเสี่ยงในรูปแบบแบบนั้นด้วยนะครับ อยากให้เข้าเกม เอ็น เอฟ ที เออเป็นเกมแรกสำหรับเพื่อนๆ แล้วก็รู้สึกดีอะไรประมาณนี้นะนะครับ โอเคนะ ก็ตรงนี้ก็ไม่มีอัปเดตละ แล้วก็ในเรื่องของ AirDrop วันที่ สิบหก นะครับ เมื่อกี้ผมไปเห็นในกลุ่มมาแล้วนะครับ AirDrop นะครับจะนะครับ AirDrop เนี้ยก็จะอยู่ที่เออเก้านะครับสามทุ่มนะครับ AirDrop จะประกาศออกมาสามทุ่ม ส่วน AirDrop ของผมนะครับได้อยู่ที่เอ่อหกร้อยนะครับหกร้อย C Pen นะอ่าเดี๋ยวเราดูกันนะครับหกร้อยหกสิบสี่ C Pen นะครับเออถ้านี้นับจากเอ่อ user ที่มาสมัครต่อ Referral นะครับ แล้วก็ส่วนตัวของเพื่อนๆนะครับ ก็ไปลุ้นทั้งหมด สองพันห้าร้อย นั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยว ผมก็จะทำเออตรงเนี้ยผมก็ไม่ได้คาดหวังนะ เพราะมันผมความความรู้สึกของผมมันเหมือนเป็นการสุ่มอะเพราะว่าเขาไม่ได้ประกาศไอตัวของตามกระเป๋าเราด้วยนะเพื่อนๆ เขาจะโอนเข้าไปในกระเป๋าเราให้เลย แปลว่ามันยิ่งสุ่มกว่าสุ่มอีกนะ ก็ทำใจนะครับ ตรงนี้เข้าร่วมไปปกติละ ผมก็ไม่ไม่ได้อะไรมาก โอเคนะครับ ตรงนี้ AirDrop ก็รอสามทุ่ม ก็ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว เออ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เทเลของคนไทย เดี๋ยวผมจะแปะให้เพื่อนๆนะครับ เข้ามาคุยในนี้ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกคุยในนี้นะครับ ก็มาคุยในกลุ่ม เอ่อ Crypto City นะครับ Community แล้วก็ ทั้งรถทั้งเครื่องบินนะครับ สามารถคุยได้ เออ ตรงนี้ก็ ลองดูนะครับ เข้ามาก็ลองเลื่อนเลื่อนดูโพสต์ดูอะไรก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยหรือว่าอยากถามอะไรตรงไหนอ่ะ ก็ อย่าเพิ่ง เออ ก็ลองหาดูก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ผมเห็นส่วนมากเขาถามคำถามเดิมๆอ่ะ <laughs> ไม่ ไม่กลุ่มนี้ผมไม่ได้เป็นคนดูแลนะครับ ก็ เออ ก็ลองดูนะ โอเคนะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว แล้วทีนี้นะครับ ต่อไปในเรื่องของการเปิดกล่องนะครับ เพื่อนๆ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นเฉพาะผมหรือเปล่าที่ล็อกอินเข้ามาก่อนนะครับ เออ ก็การเปิดกล่องที่ผมเปิดอ่ะ ผมเล่นได้ทั้งหมด แปด รอบนะครับ สี่ รอบตอนเช้า สี่ รอบตอนหลังสำหรับ การเปิดกล่องนะเพื่อนๆ หรือว่าเครื่องบินลำใหม่อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าในตลาดเราก็ตามตัว reset เลยนะครับ เออ refill ก็ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆ เอ่อ เหมือนเป็นเหมือนผมนะครับ ที่เปิดกล่องประมาณ เจ็ดแปด โมงนะ แล้วก็ห้าประมาณสักเย็นๆ แล้วมาเติมน้ำมันอ่ะ เป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ลองแลกเปลี่ยนข้อมูลกันดู เพราะตรงนี้ผมจะทำเป็นแบบว่าพรุ่งนี้ผมจะเปิดอีกหนึ่งกล่องนะครับ เปิดอีกหนึ่งกล่องปุ๊บ แล้วก็เล่นนะครับ เล่นสี่รอบเหมือนเดิมเลยนะแล้วก็ refill นะครับ ตอน ห้าโมง เพราะว่าเนี่ยนะครับ สิบห้า ประมาณ ห้าโมงครึ่งมั้ง ไม่ใช่ ห้าโมงดิ ประมาณ สี่โมงครึ่ง ที่ผมกดนะครับ ไอตัวของตัวของ refill นะ เพราะแปลว่าพรุ่งนี้ไอลำเนี้ยผมจะวิ่งได้ แปด รอบนะครับ ไอลำนี้ สี่ เหมือนเดิม ก็เนี่ยมันก็ถือว่าโอเคเลยนะ ไม่เป็นรู้สึกว่าเป็นโบนัสพิเศษนะครับสำหรับการที่เรากดรีน้ำมัน แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ่อเพิ่มในเรื่องของ reward ให้มันเร็วนะครับ ตรง reward ของ ซี เพน อ่ะผมน่าจะยังไม่ถอนนะครับ เพราะเป้าหมายของผมภายใน เอ่อสิ้นปีนี้นะครับ ให้มันมีได้ทั้งหมด ยี่สิบถึงสามสิบ ลำนะครับ เพื่อนๆก็ถ้า เพื่อนๆสงสัยนะครับ เป็นเงินเท่าไหร่ก็ลองเข้ามาเช็คได้ ตอนนี้ลำละ ตอนนี้นะ ถ้ารวมกับน้ำมันนะครับ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆจะเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ เอ่อ ห้าหมื่น ตีเป็น ห้าหมื่น กลมๆเลยนะครับ นี่ ห้าร้อยห้า แผนนั่นเองนะ ก็ เป็นอะไรที่ <laughs> แพงพอสมควรนะครับ แพงมากนะ เออ เราสามารถไปซื้อรถได้สามคันนะครับ สามคัน แล้วก็ไอตัวเงินอะผมว่าตัวรถได้น้อยกว่านะครับ น้อยกว่าประมาณ เอ่อ สองร้อย สามร้อย เลยนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆแบบมีงบไม่ถึงอะ รถอาจจะตอบโจทย์สำหรับคนที่งบไม่ถึงนะครับ แต่ถ้าใครที่มีงบมากกว่า ห้าหมื่น นะครับ เพื่อนๆก็เข้าเครื่องบินได้ อีกส่วนที่เหลือก็เก็บไว้ก่อนนะ แล้วก็สะสม reward ให้ไม่ได้ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ถอนออกมาเพื่อ ขายนั่นเองนะครับ เนี่ยเพื่อนๆลองดู สองร้อยห้าสิบ ก็ สองหมื่นสี่พัน ละนะครับ ก็เฉลี่ยได้วันละ ยี่สิบ ใช่ไหม เออ ก็เดือนหนึ่งอ่ะ เดือนหนึ่งได้ถอน อืม อันนี้เดือนหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ดิ ถ้าเฉลี่ย ยี่สิบ คูณ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็ประมาณ หกร้อยยี่สิบ หกร้อยยี่สิบ ตีเป็น หกร้อย แล้วกันนะ ก็ประมาณนี้นะครับ อาร์ โอ ไอ ประมาณอยู่ที่ เอ่อ ยี่สิบแปด นะครับ เออ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ แล้วกันนะ ก็คือตัวเหรียญเนี่ย ผมว่าฐานน่าจะอยู่ เก้าสิบ แล้วก็ เอ่อ ถ้า นิวไฮ น่าจะ ไม่เกินร้อยนะครับ อาจจะเป็นร้อย ร้อย ร้อยห้า ร้อยสิบ อะไรเงี้ยนะครับ ก็ลงลงมา ตอนนี้แดงนะครับ แต่ส่วนทางกับไอ้ตัวนี้นะ ข้างล่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ อันนี้เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไง นะ ถ้าเพื่อนๆตั้งเป็น เจ็ด วันนะครับ เขียวนะ <laughs> ขึ้นแบบ ขึ้นแบบว่า มาทำ มาทำ sideway ออกข้างแล้ว ผมชอบกราฟที่มันเป็น sideway ออกข้างนะครับ ก็เลยเลือกที่จะเข้า โอเคนะ ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงอะไรอะ ผมพูดถึงไอตัวของ เอ่อ reward ที่ออกมาวันนี้ที่ผมได้นะครับ นี่ สี่สิบสอง นะ ก็ประมาณนี้เลย โอเคนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็รอดู เอ่อ ในเรื่องของตัว สามทุ่มนะครับ สามทุ่มว่า AirDrop มันจะเป็นยังไงนะครับ ว่าผมจะมีสิทธิ์ได้หรือเปล่า อันนี้ก็รอติดตามกันได้ แล้วก็ในเรื่องของ CoinGecko นะครับ ตอนนี้ก็แท่ง แท่งก็น่าจะวิ่งตาม วิ่งตามในของ PooCoin แหละนะครับ เพื่อนๆ เออ ตรงนี้ เพื่อนๆเห็นปะ การซื้อขายแบบ ดูดิ มีการตั้ง มีการซื้อขาย เนี่ย เดี๋ยวก็น่าจะขึ้นไป ศูนย์จุดเจ็ด ให้ได้แหละนะครับ พยายามขึ้น ศูนย์จุดเจ็ด นี่ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วเห็นไหม ไปทำไฮอยู่ ศูนย์จุดเจ็ด ราคาเปิดเลยอะ <laughs> เออ ลอง ลอง ห้า นาทีดูนะครับ นี่แดงละ นี่นะ ตัด ก็ตัดปุ๊บ ขึ้นต่อไป ไปหนึ่งเหรียญไปเพื่อน โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ดูตรงนี้ก็เพลินๆดีนะ ก็ใครที่ยังไม่สมัครของ เกต ไอ โอ นะครับ ก็ลองไปดูในคลิป เกต ไอ โอ ได้ โอเคนะครับ เพื่อนๆ ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็ใครที่วางแผนยังไงนะครับ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ สุดท้ายนี้นะครับ ลงทุนอย่างมีสตินะครับ อย่าเอาสตินำเงิน การทุกการลงทุนมีความเสี่ยงหมด หวังว่าเพื่อนๆจะประสบความสำเร็จในโลกของ เอ็น เอฟ ที เอาไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม บ๊ายบายจ้า